สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณนะครับอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตร วิ่งล่างนะ วิ่งล่างเทียบชนกัน2สูตรให้อันนี้สูตรที่1นะครับเลข นะฮะสูตรที่1นี้เลข2ตัวมา1ตัว สูตรที่2นะฮะ เลขตัวเดียวนะครับ ก็หมายความว่าสูตรที่1วิ่งล่างตัว2ตัวมา1ตัวสูตรที่2นี้วิ่งล่างตัวเดียว นะฮะ ก็จะมาเทียบชนกันให้นะฮะ มาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะมาได้ทุกหลัก ชอบก็เตรียมแคปสูตรไว้ได้เลยใครไม่ชอบก็มองผ่านนะ สูตรวิ่งล่างเทียบชนกัน2สูตรนะฮะสูตรที่1เลข2ตัวนะครับสูตรที่2เลขวิ่งตัวเดียว มาได้ทุกหลักอันนี้ผลออกนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะ ยังไงนะฮะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร Channel นะช่องแอดทรนักคำนวณนะโทษทีสมาชิก หลงช่องนะ ช่องของผมมีทั้งหมด3ช่องนะสมาชิกนะก็ช่องใหญ่สุดก็คือช่องแอดทรตำราพารวยนะอันนี้ช่องกลางนะฮะช่อง แอดทรนักคำนวณอีกช่องเล็กก็คือช่องแอดทร Channel นะครับก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะใครอยากติดตามก็ติดตามนะฮะสูตรในแต่ละช่องนะฮะก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ นะครับก็ จะไม่เอาช่องนั้นมาลงช่องนี้สูตรช่องนี้ไปลงช่องนั้นไม่ใช่นะฮะช่อง ทุกช่องจะมีสูตร ประจำแต่ละช่อง นะครับจะไม่นำมาปนกันฉะนั้นสมาชิกก็ นะชอบคิดชอบคำนวณก็ฝากติดตามทั้ง3ช่องด้วยนะครับ อ่ะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะฮะคำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกนะครับวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของท่านเองนะถูกผิดผมก็กราบขอโทษขออภัยอ่ะไปครับ เข้าเรื่องกันนะ มาดูสูตรวิ่งล่างนะเทียบชนกัน2สูตรสูตรที่1นะ เลข2ตัวมา1ตัว สูตรได้5กับ8สูตรที่2เลขวิ่งตัวเดียวได้เลข5นะชนกันที่เลข5นะฮะ ก็ออก5 5ทั้ง2สูตรนะชนกันที่เลข5ชนที่เลข5อ่ะ5ก็มาทั้ง2เขาเรียกอะไรมาทั้ง2ตำแหน่งนะครับ ที่10หน่วยล่าง อันนี้พ้นออกนะสมาชิกนะ เอามาดูนะครับ งวดที่2นะงวดที่2สูตร วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวได้7กับ0สูตรที่2วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข7นะพอดอก73ก็ตัวชนเลข7ฮะงวดนี้ ครับมาที่หลัก10ล่าง มาที่หลัก10ล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่2งวดที่2ตามสูตรอ่ะเดี๋ยวไฮไลท์สีไว้ เพื่อจะได้รู้ว่ามาหลักไหนนะสมาชิกนะ นี่มาหลัก10อ่ะงวดแรกนี่มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลย ครับมา2ตำแหน่ง ได้ออกเบิ้ลนะ เอามาต่อกันงวดที่3นะ งวดที่3สูตรนะวิ่งล่างนะสูตรที่1 2ตัวมา1ตัวได้9ได้6กับ9สูตรที่2ได้เลข9อาชกกันที่เลข9ครับดอก9 9 9ตัวชนนะก็มาทั้ง10หน่วยล่างเลยนะ ออกเบิ้ลอีกนะสมาชิกนะ ถูกงวดที่3นะครับสมาชิกอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะสมาชิกนะสูตรนะก็ว่ากันไปตามสูตรส่วนตัวเลขนะฮะต้องถามใจตัวเองว่าชอบไหม ถ้าชอบตัวเลขนะก็ จัดไปถ้าไม่ชอบก็มองผ่าน นะฮะ ยิ่งงวดนี้นะฮะออกสัญจรที่ หวยสัญจรที่จังหวัดมหาสารคามด้วยนะฮะ ก็ เบาได้ก็เบานะสมาชิกนะ อันนี้ทำสูตรมาให้ดูนะครับ อ่ะงวด ที่4นะฮะสูตรวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรที่1ได้7กับ0สูตรที่2ได้เลข7ตัวเดียวครับเป็นออก7 1ก็เลข7 5ตัวชน นะตัวชน วิ่งล่างนะสมาชิกนะมาได้ทุกหลักก็มาที่หลัก10นะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่4ครับ ชอบก็จัดไปฮะสมาชิกนะชอบใครชอบมันนะครับ ส่วนตัวผม นะทุกสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้นะครับ ทุกตัวเลขนะฮะ ผม ชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะที่นำสูตรมาลงให้นี้นะครับ ถ้าสมาชิกนะครับ คิดชอบตัวเลขเหมือนผมก็ จัดไปฮะผิดถูกก็ว่ากันนะครับ อ่ะงวดที่5นะสูตรวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวได้5กับ8สูตรที่2วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข6นะครับ งวดนี้มันไม่ชนกันนะสมาชิกนะถ้ามันชนผมเพิ่งสังเกตดูมันชนกันทุกงวดนะ สอง ใช่สองสูตรเนี่ยชนกันทุกงวดงวดนี้มันไม่ชนกันนะสมาชิกในเมื่อมันไม่ชนกันแบบนี้ก็จับเป็นคู่โต๊ดเลย5 6 8 6ประมาณนี้นะฮะไปกลับนะ5 6 8 6ไปกลับพอดอก6 5สูตรที่1นี้มาที่เลข5สูตรที่2นี้มาที่เลข6ไม่ชนกันนะงวดไหนไม่ชนกันก็จับไปแบบนี้นะครับคู่โต๊ดเลย นะ2คู่นะ วันนี้ก็มาครบอีกนะฮะเพราะว่ามัน เลขมัน ไม่ชนกันมันมา สูตรละ ตัวนะครับก็ครบล่าง นะครับ เอามาต่อกันงวดที่ผ่านมา สูตรวิ่งล่าง2สูตรเทียบชนกัน สูตรที่1นะได้เลข9กับ2งวดที่ผ่านมา สูตรที่2ได้เลข9ตัวเดียว นะครับ ผลออก99ผลออก99ก็ งวดที่ผ่านมาก็ ตัวชนก็คือเลข9นี่แหละฮะสมาชิกนะ ชน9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 ก็มาครบอีกนะสมาชิกนะมาครบออก99ครับ ถูก ต่อกันงวดที่จะถึงนี้นะฮะได้เลขตัวไหน เดี๋ยวไปดูกันนะสมาชิกนะ วิ่งล่าง2สูตรจะชนกันตัวไหน นะ ไปดูกันนะงวดนี้ วิธีคิดวิธีทำ นะวิธีทำ ก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้นะ วิธีทำนะฮะสูตรที่1วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัววิธีทำนำหลัก10ล่าง1ครั้งมาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเลข5คงที่ เอาบวกกระดูก9บวก8ลงท้ายเลข7 7บวก3 7บวก3ลงท้ายเลข0 0บวก5คงที่ ครับ ก็จะได้เลข5 5บวกเพิ่มเป็น3ก็ได้เลข8สูตรวิ่งล่างสูตรที่1ได้5กับ8นะฮะ มาดูสูตรวิ่งล่างสูตรที่2กันต่อ วิ่งล่างสูตรที่2นะวิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งมาบวกหลัก10บนอีก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10ล่างอีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข8คงที่ นะครับ เอาบวกกันดู1บวก1นะครับลงท้ายด้วยเลข2 2บวก0ก็ได้2บวก0อีกก็ได้2 2บวก9ลงท้ายเลข1 1บวก3ลงท้ายเลข4 4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก8คงที่ก็จะลงท้ายเลข8งวดนี้วิ่งล่างตัวเดียว หา2สูตรชนกันชนกันที่เลข8นะสมาชิกนะ8นี้นะฮะมาล่างได้ทุกหลักนะสมาชิกนะ ก็แล้วแต่สมาชิกนะฮะจะชอบเลขตัวไหนแต่ตามสูตรมันชนกันที่เลข8ทั้ง2สูตรวิ่งล่างนะฮะมาได้ทุกหลัก นะสมาชิกชอบเลข8ก็นำไปพิจารณาเอานะส่วนตัวผมก็ชอบนะฮะตามสูตรเลข8นะครับ จะมาที่หลักไหนนั้นสมาชิกก็ไปพิจารณาเอานะฮะ หรือนะครับจะรอเทียบสูตรหลัก10ล่าง ผม นะครับ จับคู่กับ10ล่างผมก็ได้นะฮะ10ล่างหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ใน คลิปต่อๆไปนะฮะอันนี้เป็นวิ่งล่างนะฮะ เดี๋ยวจะลงหลักหน่วยล่างหลัก10ล่างก็จะได้รู้กันว่าเลข8เนี่ยมันจะมาที่หลักไหนดีจะเอาไปวางไว้ที่หลักไหนดีนะครับเพราะว่ามันชนกันที่เลข8ถ้า8ไม่มาก็คือเลข5นะครับถ้าสมาชิกไม่ชอบทั้งเลข8ทั้งเลข5ก็มองผ่านไปได้นะฮะ ก็สิทธิ์ขึ้นอยู่กับ ตัวสมาชิกที่เข้ามาชมในแต่ละ ท่านนะครับว่าจะชอบเลขไหมนะถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบนี้มองผ่านได้เลยนะครับ อ่ะ เก็บสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อยสูตรที่1นะครับ วิ่งล่างนะ2ตัวมา1ตัวนะครับได้เลข5กับเลข8นะสูตรที่1สูตรที่2ได้เลข8ตัวเดียวนะฮะ ได้เลข8ตัวเดียว ฉะนั้นก็ฝากสมาชิกนะพิจารณาด้วย ลงให้งวดประจำวันที่ 1/6/66 เป็นหวยสัญจรนะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วย นะฮะชนกันที่เลข8นะฮะเลข8ไม่มาก็เลข5นะครับ วิ่งล่างเทียบชนกัน2สูตรนะฮะชนกันที่เลข8นะสมาชิกนะอ่ะ แคปสูตรไว้ฮะชอบเลข8ค่อยนำไปพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบนี่ก็มองผ่านไปได้เลย อ่ะพรุ่งนี้นะครับก็มาตาม สูตรกันต่อฮะจะเป็นสูตรไหนนั่นก็ฝากสมาชิกติดตามด้วยนะฮะสมาชิกนะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเด้อนะครับฝากติดตามด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ